เก้าห้าสามร้อยครับ เนี่ยต้องมาลุ้นกันว่าใครจะมาบ้าง <laughs> ไม่มีใครมีใครบอกเลย
เขาบอกกันไอ้ก็หลัง หลังแชทแล้ว อันนี้มารอตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วเนี่ย
อุ้ย สะดุ้ง <laughs> หมดละกะตะยากะ ครับสวัสดีครับ
โอ้ไอหนึ่งอยู่ผมแม่ได้ปะ
ฮัลโหล
แม่จะได้เนี่ย สวัสดีครับสวัสดีครับเราจะไปนั่งคาเฟ่กัน เฟ่บอกเฟ่อย่าบอกว่าเนี่ยสามโมงนี่ปิดมั้งเนี่ยไม่ใช่แค่
โมโหนะ ไม่ได้ทักเลย แดงสามดำสามนี่
อ๋อได้อยู่ได้อยู่
มันมีใครได้เปรียบเสียเปรียบแล้ว <laughs> พ่อยังกระบาล ปั๊บก็ยาก
อันนี้ตัวใหญ่ตัวใหญ่มันจะเป็นอย่างนี้ต้องสั่งตัวน้อยมา
อืม ให้สั่งร้อยเอ็มเอา หกนาฬิกาเนี่ยรถกำลังมันย่ำหัว ฟ้าลุย สวัสดีประชาชน มิตรรักแฟนเพลง เค เอฟ ซี ของ Haniba ทุกท่านนะครับ Sunday Evening อีกหนึ่งวันที่เราจะไป เที่ยวฝ่าอากาศร้อนๆแบบนี้ วันนี้ก็จะมี น้องนั่นน้องนี่คนนั้นคนนี้คนนี้แล้วก็ผมนะฮะตามนั้นเลยฮะ ติดตามการเดินทางวันนี้นะครับ อากาศที่แสนจะร้อน กล้อง น้องชู เพื่อนน้องชู แล้วก็ หนึ่ง แล้วก็ ใครมาเนี่ย โอเค อากาศค่อนข้างจะปลอดโปร่งนะ ไม่มีฝน พยากรณ์อากาศบางทีก็เชื่อไม่ค่อยได้นะเนี่ย ในแอป ช่วงนี้ก็มีสมาชิกที่เข้ามาในกลุ่มใหม่นะฮะ ก็หลายคนเลยทีเดียว ก็ต้องรอให้สมาชิกที่เข้ามาใหม่ได้ร่วมกิจกรรมบ้างนะฮะ ดูความ อ่า เขาเรียกว่าอะไร ดูความตั้งใจของคนที่เข้ามาใหม่ว่าอยากจะร่วมกิจกรรมจริงๆไหม อยากจะมาอยู่กลุ่มจริงๆไหมนะฮะ ก็ให้น้องๆทำกิจกรรมด้วยกันไปสักระยะ แซงก่อนแซงก่อน โอเค แล้วเราค่อยมอบหมายเลขให้นะฮะ ดูว่าน้องจริงจังกับกลุ่มแค่ไหน รักกลุ่มมากแค่ไหนนะ อยู่ดีๆจะให้หมายเลขเลยมันก็จะเร็วไปนะ ใครที่เข้าเพิ่งเข้ามาติดตามพวกเรานะฮะ ก็ เราจะมีกิจกรรมทุกๆวันอาทิตย์ แล้วก็จะพยายามทำคลิปให้ทุกคนได้ดูกันนะฮะ ดูตอนว่างๆ ดูตอนเบื่อๆ ดูตอน มีอารมณ์อยากจะดูคนขี่บิ๊กไบค์เที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็จะพยายามมีให้ดูในทุกอาทิตย์ ก่อนที่จะเข้าหน้าฝนที่จะไม่มีอะไร <laughs> จะไม่ได้ไปไหนแล้ว น้อง อาร์ สิบห้า สองคันข้างหน้าคนหนึ่งเนี่ยสมาชิกใหม่ เราก็จะขี่ประกบให้น้องอยู่ตรงกลาง เราก็ต้องดู ฝีมือการขับขี่ของน้องก่อนนะฮะ ว่าเป็นยังไงบ้าง อันไหนควรจะปรับปรุงแก้ไขแล้วก็บอกกัน เนาะเตือนกัน เพราะการขับขี่รถแบบนี้มันอันตราย ต้องอาศัย ทักษะการฝึกฝนการขี่บ่อยๆแล้วก็ ประสบการณ์นะฮะ เราก็จะไม่เร่งให้น้องต้องแบบ ขี่ตาม พวกเราให้ทันไม่ใช่แบบนั้นนะขอแค่ อะไรวะ ขอ ขอแค่น้องๆขี่ให้ปลอดภัยก็พอนะฮะ โอ้วับโอ้ โอ้ มอบก็มอบ เปิดไม้แล้วตัวเล็ก พอน่าจะเปิด เราค่อยมาตอนขากลับ อาทิตย์ที่แล้วพวกเรา <laughs> ไปเที่ยวที่ไหนก็ปิดนะฮะ มาวันนี้ ก็ไปลุ้นกันอีกนะว่าจะปิดไหมเพราะว่าไม่ได้ถามมาล่วงหน้า โค้งนี้เสียวนิดหน่อย เสียวนิดหน่อยถึงปานกลาง ถึงเสียวมาก โค้งนี้มีชื่อแล้วนะฮะโค้งที่ผ่านมาคือโค้งน้องตุ้ยนี่ อือหือ <laughs> นอกจากนักเดินทางจะได้สัมผัสกับบรรยากาศรอบๆตัวแบบนี้นะฮะ อากาศ ลมที่ปะทะความรู้สึกต่างๆ อีกอย่างที่ มันชัดมากก็คือกลิ่นนะฮะ <laughs> เมื่อกี้น่าจะเป็นจุดที่เขาขนกระหล่ำอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห หอมเชียวพวกคุณ โอเค ครบ ถึงแล้วนะครับ ทางเลี้ยวเข้ากองก๋อย มีร้านชิคๆเท่ๆ แอบอยู่ข้างในนี้นะ แต่ทางก็จะ เป็นหลุมเป็นบ่อนิดนึง ไปดูเองละกัน ตรงนี้แลดูเป็นถนนลอยฟ้าเลยนะเนี่ย สวยอยู่นะ ลบบัตตันอะ ป้ายทะเบียนหลุดเลยนะฮะ ป้ายทะเบียนที่พับเป็นแม่เหล็กไว้ เด้งลงมาเลย ทางไม่ค่อยดีนะมัน ต้องระวังทางมันเป็นหลุมเป็นบ่ออย่างเงี้ย โอ้ยโอ้ย ช้าได้ก็ช้า เขาลาดยางแล้วนะเนี่ย ปกติตรงนี้นี่โอ้โห อย่างก็ดาวจะดาว อังคารนะฮะ ดวงจันทร์อะไรวะเออนั่นแหละ ถ้าปิดนี่โอ้โห เศร้าเลยนะ ถ้าปิดนี่เศร้าเลยเนอะ ทำไมมันดูเงียบๆ ปิดไหม ไม่ปิดจ้า ไป <laughs> นี่จอดกันได้สเปะสปะมาก ไม่ได้จอดแบบกวนนะฮะ <laughs> มันเป็นน้ำ <laughs> ก็เลยจอด เมื่อกี้ก็มีรถจอดตรงนี้เราก็เลยจอดไม่ได้ นี่คือบรรยากาศของโฮงเหล็ก ณ เวลาบ่ายสองโมงกว่า ร้อนจริงๆ ก็ยังเป็นที่ที่ บรรยากาศ เสร็จแล้วก็ร้านโฮงเหล็กนะฮะ หวังว่าคงจะได้บรรยากาศเต็มที่ ตอนนี้ ย้ายที่อีกหนึ่งจุด
ไม่ต้องวอร์มยางนะแดดวอร์มให้แล้ว
แต่เนี่ยกะมืดมาปุ่น จากนี้เราจะไปกันต่อที่ร้าน ไอ้ตัวเล็ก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  จะเจอฝนหรือเปล่านะ มืดมาแต่ไกล บรรยากาศไม่เหมือนตอนออกมาเมื่อกี้เลย <laughs> ห่วยวะ เข้าหน้าฝนเราก็จะเจอกับบรรยากาศแบบนี้นะฮะลุ้นกันไปตลอดเส้นทาง ถ้าวันไหนมันจะเปียกก็ต้องปล่อยให้มันเปียกไปนะ ตามฤดูกาลของมัน อยากขี่ก็ต้องทำใจ จริงๆร้านโฮงเหล็ก เราก็มาบ่อยอยู่นะครับใครอยากดูบรรยากาศที่มันแตกต่างจากคลิปนี้ก็ ไปหาดูจากคลิปเก่าๆได้นะ โอ้ย นิดนึง ถึงปากทางแล้วนะครับเลี้ยวกลับไปทางบ้านของเรา อำเภอแม่เสลียง ร้านอีกที่หนึ่งคือร้านไอ้ตัวเล็ก อยู่ที่บ้านแม่หอที่เราผ่านมานะครับ แถวนั้นอากาศดีอากาศเย็นสบาย เราจะไป นั่งเล่นกัน หลุมเยอะมากแถวนี้ อย่าแม้แต่จะปล่อยมือออกหนึ่งข้างเด็ดขาดนะฮะรถคุณอาจจะสะบัดได้เลยนะเนี่ย อ้าวหายไปไหนหนึ่งคันมาแล้ว ครบองค์ประกอบโอ้ไม่นะ ฝนตก จนได้ละสินะ ไม่น่าไปพูดถึงมันเลย หนักละสิทีนี้ เหมือนเราจะขี่เข้าไปหาฝนจริงๆนะ โอ้โห อาจจะต้องเก็บกล้องก่อนนะฮะเพื่อความปลอดภัย กูจะบ้าตาย <laughs> มาโฮงเล็กมาอะไรอีตลอดเลยอ่ะ หนักจริงจังด้วยนะเนี่ย แอบข้างทางก่อนแล้วล่ะ เฮ้ย
ขี่รถกับพอแทน
หมอบมาเลยหมอบมาเลย
พอแทงเลย
หมอบมาแต่ไกล จะลงไปเก็บโค้ง <laughs> เป็นไงล่ะ เก็บโค้งไหมล่ะ
บ้านเราฝนไม่ตกเป็นไส้แร่
เห็นไหม ฝนตก แต่ที่แม่เสลียง อย่างเหรอแม่เสลียงมาตกอ่ะ
หลานผมบอกว่าที่บ้านฝนไม่ตกเป่งไส้แร่อย่าเป่งไส้แร่อย่าเป่งไส้แร่อย่าเป่งไส้แร่
เป่งไส้แร่
แปลว่าจะ
เป่งไส้แร่นี่คือสว่างจ้า <laughs> มันเป่งไส้แร่โอ้ย <laughs> เรียบร้อยนะฮะ ถ้าจะมองในแง่ดีก็อากาศเย็นดีสบาย โอ้โอ้ ไม่ต้อง ไม่ต้อง ผ่าคูกันขนาดนี้ก็ได้ ตอนนี้นะครับเราอยู่กับแก๊ง biker ที่ไม่ชอบอยู่บ้านนะครับชอบออกมาข้างนอกนะฮะ แก๊งแก๊งนี้นะฮะอยู่บ้านกันไม่ได้นะครับ Haniba Team Sunday Evening นะครับ ผลของเขาก็คือ ออกมาตากฝนกัน แล้ว biker กลุ่มนี้ ก็มีความเชื่อมั่นในการขับขี่ของเขานะครับ <laughs> โอ้ยอาทิตย์หนึ่งจะได้ออกสักครั้งหนึ่งอะ หลังจากนี้ก็คงขี่ แบบระมัดระวังแล้วนะฮะ ก็ได้อารมณ์อีกแบบนึง ตามนั้น และนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเรานะฮะ จากที่เราติดฝนตรงนั้นก็คือออกมาที่เจอฝนตกหนักมาก หนักมาก ผมเปียกหมดเลยนะครับเนี่ยเนี่ยคือเปียกหมดเลยเนี่ย โอ้ สภาพโอ้ย เละไปตามๆกัน เป็นไงล่ะ ลุยลุยลุยเลย
เมลอนนี่เมลอนกันเลย เมลอนนี่เมลอนกันเลย เมลอนนี่เมลอน
สรุปก็เละเทะ
เหมือนเดิม
เปียกเชะเชอะแฉะกันไม่มีร้านตัวลงตัวเล็กไม่ไหว <laughs> ครับ พอลงมาจากโซนนั้นนะลงมาจากแม่หอก็
น็อตไม่ก่อน
ร้อนเหมือนเดิมครับตรงนี้
เกี่ยวมันมันหลุดตกที่เกี่ยวมันนะ
ร้อน ทยอยกลับกันนะท่านเรื่องหลักจากเราเปียกกันเละเทะไปหมด กลับบ้านละ เขามาถึงเขาก็ล้างรถเขาเลยไปแล้วเด้อ ครับ ไม่มีคำว่าแห้ง เปียกทุกจุด